ไหนไหนไหนอ๋ออาตอมกินโชว์หน่อยตอม อ่า อ่า ไหนไหนหันหน้ามาดิหันหน้ามาดิโอ้มีคนกินเก่งๆเลย
ไปไม่ได้กินเลย
เหรอเดี๋ยวไปยังเล็กอยู่ครับ
เราเยอะ
อ่า
ทำให้แม่กินด้วย
หาพี่ไปกินแบบแซ่บๆได้กินทีเดียวกินทีเดียวกินแบบแซ่บๆเพื่อนกันนะ
ยาฮู ฮ่าฮ่า
<laughs> ไหนไหน อู้ ไหนพี่จะกินดีๆ
โอ้แต่แต้มไปส่วนหนึ่ง
อืมเดี๋ยวฟาโร่กินมาแซ่บกันปะ
ไป
อืม
ดูตัวอย่างให้น้องกิน เที่ยวอะไร
<laughs>
แต่ของเรียอะไร เที่ยว เที่ยว
นี่มันขี้เดียดลงไป
ต้องเคลียร์ลงไป
ไม่กิน <laughs> นั่นแหละคน ไหนพี่เดี๋ยวกินนะ
โอ้
<laughs>
ยเป็นลมเป็นลมไป
อ่านั่งกินดีๆครับนั่งกินดีๆเออเอาตามตามนั่งกินกับพี่เลยตาม แม่มาได้ไหม <laughs> โอ้นั่งกินด้วยกันอ่าเด็กๆกลุ่มนี้นั่งกินอะไรครับโอ้นั่งกินไอติมกัน
ตามกันมาเนาะ
อืม
ฮัลโหลอีเหวนฮัลโหลนำอยู่ว่ะตอนนั้นนัวตอนตอนมา พักก็อยู่เงื่อน อืม วันนี้ไอติมแม่นวลรส แม่นวลรสไอติมหวาน
อ่าตอมก็คุยกับพี่
เลย
<laughs> ตอมก็คุยด้วยอ่าคุยกันดีๆครับคุยกันดีๆ อ่ากินหมดแล้วค่อยลุกนะเดี๋ยวมันจะหกครับ
เดี๋ยวเดินกิน มันนุ่มนุ่ม
นุ่มๆโอ้อร่อยเลยเหรอ
ตุ๊กตา
บ่ คือตุ๊กตาเลยบ่
โอ้ยนุ่มนุ่ม
อืม
โอ้นุ่มนุ่ม ถ้าซื้อตุ๊กตามากกว่า
เออ ตำตำก็มาคุยกับเขาเฉยเลย ตำตำเป็นไงคุยกับเขาด้วยเหรอตำ ตำตำอร่อยไหมตำอร่อยไหมครับ หนำหนำอร่อยเลย อ่ะพี่พิวก็เออฟาโลก็อร่อย
ฮัลโหลได้น่ะฮัลโหล
อโลอโลก็อร่อย
อันนี้ตะติวอันนี้ฟิวอันนี้ตำ
อ่า
แต่ไว้ยีอยู่
แซ่บอีกเยอะอืม
ซื้อน้ำหลังมาน้ำโคก
น้ำโคกเลยบ่
น้ำโคก
ไอติมโคกวะครับ
ป่าเขาก็มีขายไอติมโคก
เหรอ
ต้นไอติม มีก็กินไอติมโคก
เหรอ
ก็มีรสไอติม
ทีเดียวก็แค่ไอติมเป็นเงินมาครับ
มันนุ่มนุ่ม
อืมนุ่ม
อ๋อมันนุ่มเหรอรสชาติมันนุ่มเหรอ
อร่อย
ไหนมันอร่อยรสชาติเป็นไงครับเซเตียว
อร่อยเจนฟรี
อะไรนะอร่อยเย็นซี่มันเป็นไงอร่อยเย็นซี่
ตามมาแต่ไก่ใครอยู่
ใครก่อน
ไม่ทำตัวไอ้บ่
แมน
ค่ะ
อะตำอร่อยไหมไหนตำอันนี้ตำให้ดูหน่อยดิตำอร่อยไหมครับ
อะไรครับ คนมันนุ่มนุ่ม อืม
นุ่มนุ่ม
เนาะนุ่มๆเหรอครับอืม เดี๋ยววันหลังเราต้องทำไอศกรีมอะไรแปลกๆเนาะเอารสอะไรดีเดียว
อร่อย
โค้ก
เอารส
อร่อยโค้ก
เอารสน้ำโค้กเหรอน้ำโค้กเป็นน้ำอันตรายนะครับ กินได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวพี่จะกินให้หมดติว
เหรอ
พี่จะกินสองอัน
ให้พี่กินด้วยสิ
เหรอ พี่เตียวกินโค้กได้ไหมล่ะ
ไม่
เหรอ เอาดูดกินดูดกินดูดกิน พี่เตียวกัดหมดแล้ว
ถ้าจะกินจานหมดเลย
ใกล้ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
โอ้ย
<laughs> เอาตอมกัดเลย
นั่งวันหมด
ติวหมดแล้ว
เดี๋ยวหมดแล้ว
นั่งวันหมด
เอามาท่านเบิร์ดน้องกัดบ่เก่ง อ่า
บอกก็ล้างกับมากินน้ำ
ผู้ใด อ๋อผู้ใด
บอกก็ลา
บักโซดาไหนเนี่ยบักโซดาเนี่ยพ่อดูหน่อยบักโซดาเป็นไง อ่าโซดามากินไอติมเหรอครับมาเร็ว บักโซดา
อ่ะเจ้าดามากิน
โซดากินว่าเป็นดอก
มัน
มันจะกัดอะเด้โซดา
เฮ้ย
เห็นบักโซ
มันบอกกัด
เหรอ
ติวกินไอเด็กเค็ม อ่ะเดี๋ยวพี่
เฮ้ยเตียวเตียวมันจะกัดมือเตียวเตียวไม่เอา
กินกินกิน โอ้มันบ่กิน
<laughs> มันกินว่าเป็นเลยนะมันเป็นผลไม้ อ้าวตอมตอมไม่เอา วาย เตียวเตียวไม่เอาเดี๋ยวให้แม่ให้แม่ มันกินไม่เป็นครับมันเป็นผลไม้มันเปรี้ยวด้วย เอาเขาถือให้มาจะหกมันจะหกนะ เอาถือดีๆถือดีๆ ถือไปถุงไว้
หมากินหมากินหมา หมาไม่กินอาหาร
หมาไม่กินอาหารเป็นใช่ไหมกินข้าว
เฮ้ย
นุ่ม
อืมโอเค